รีโวรถชนหน้ามา ไฟถุงลมโชว์นะเดี๋ยวตามไปดูกันว่ารถคันนี้พลิกคว่ำมาหรือเปล่าไปครับนะรีโวปีไหน17 18 18รถคันนี้มีการชนด้านหน้ามาพี่น้อง
ปี 18 ครับ ชนอีกแล้ว
นะดูรถจากผิวเผินวันนี้อ้ายจะมาสอนดูทุกรุ่นทุกยี่ห้อวันนี้พามาดูโตโยต้ารีโวนะสังเกตได้ง่ายรถโตโยต้ารีโวคานหน้ามันมีการพ่นสีมาเห็นไหมชนอีกแล้ว
ครับ ชนอีกแล้ว
<laughs> รถอ้ายที่ชนอีกแล้ว
ชนทุกคันเลยไอ้
<laughs> เดี๋ยวจะมาดูเพราะว่าเราขายด้วยความซื่อสัตย์จริงใจพี่น้องจะซื้อไม่ซื้ออันนี้อยู่ที่
ครับ ดุลพินิจ
ดุลพินิจของลูกค้ารับได้ก็ซื้อรถคันนี้โตโยต้าไฮลักซ์รีโวเห็นไหมเห็นหัวน็อตไหม
ครับ
เห็นหัวน็อตไหมครับ
เห็นครับ
ซึ่งหัวน็อตโตโยต้ารีโวตัวนี้มันจะต้องเป็นสีดำ
สีดำ
แต่อันนี้มันเป็นสีขาวซึ่งช่างไปพ่นคานหน้ามาแล้วมึงก็เสือกหวังดีไปพ่นสีขาวมาด้วยแทนที่มึงจะไม่ต้องพ่นหัวน็อตนะถ้าไม่พ่นหัวน็อตเขาจะไม่รู้นะว่ารถชนมานะแต่ชนมาตั้งนานแล้วเพราะว่าสีตัวนี้มันยังเป็นรอยตัวนี้
ครับ ไม่รู้เลยใช่
มันเป็นรอยรอยไม้
รอยคานไม้
ไม้มันอยู่นานๆก็จะเป็นรอยแต่มันพลาดสายตาเสียไปไม่ได้ครับเพราะว่าเห็นไหมหัวน็อตมันได้พ่นหัวน็อตมาตัว
ไม่ได้
L ตัว R ยังอยู่นะแต่ไม่ได้พ่นคานหัวน็อตมาพ่นมาซะเงาเลยนะแล้วระบบไฟถุงลมโชว์
โชว์
ระบบถุงลมนิรภัยโชว์ไม่รู้ว่าไฟถุงลมไม่รู้ว่าถุงลมระเบิดไหมไม่รู้คนขับตายไหมไม่รู้ว่ารถคันนี้พลิกคว่ำมาไหมเราจะต้องพิสูจน์ให้พี่น้องดูกันครับไปครับพี่น้องนะเดี๋ยวบอกเอาเรื่องข้างหน้าให้จบก่อน
เอา
ข้างหน้าแต่ว่าพื้นข้างในมันเดิม
เดิม
พวกพื้นข้างในมันเดิมแสดงว่าชนโดนคานหน้าแต่ว่าฝั่งนี้ไม่ได้พ่นนะรอยต่อท่านี้ยังเดิมอยู่รอยต่อเดิมแต่แสดงว่าโดนหน้ามาฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมจากศูนย์นะจิกเข้านิ่มๆจิกเข้าแต่ฝากระโปรงมีการเคลมสีมาแล้วเพราะว่าสติกเกอร์มอกอยู่ตรงนี้มันหายไปแต่เป็นฝากระโปรงเดิมแท้จากศูนย์ซึ่งสันนิษฐานได้ว่ารถคันนี้มีการชนหน้ามาแล้วเอาฝากระโปรงไปเคลมสีแล้วลอกสติกเกอร์ออกนะเพราะว่ามีการพ่นใต้ฝากระโปรงใหม่แล้วคานด้านหน้าก็พ่นมาใหม่แล้วมึงก็ไปพ่นหัวน็อตนะซึ่งมาไม่เนียนซะเลยนะไปครับนะแต่รถคันนี้ไม่ได้ชนถึงเครื่องเพราะว่าเครื่องไม่ได้ยกออกเครื่องมันยังเดิมอยู่แล้วรถเกิดอุบัติเหตุถึงกับคว่ำตีลังกาคนขับอาจจะตายหรือเปล่าอันนี้ต้องมาพิสูจน์กันอีกอย่างหนึ่งครับไปตามมันไปดูนะ
ชนมาแค่หนาในเดียวบ่หอดเครื่องแต่ต้องบอกว่าพลิกความปันนั่นหรือเปล่า
มันต้องดูให้หมดดิ
โอ้ต้องดูนะ
บางทีชนนิดเดียวสไลด์ก็คว่ำบางทีฝนตกเนี่ยฝนตกแบบนี้บางทีมันไม่ได้ชนหรอกขับไม่ดีคว่ำก็มี
ความก็มี
ต้องดูให้ดีครับพี่น้องเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถคันนี้คว่ำมาหรือเปล่า
ครับ
ดึงครับพี่น้องเม็ดอาร์คสวยเดิมทุกจุดรถคันนี้ผ่านการยังไม่คว่ำมาแล้ว
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าเม็ดอาร์คมันอยู่ครบ
ยังอยู่ครบ
แสดงว่าบ่คว่ำเขาก็ต้องเบิ้ง
กำลังจะคว่ำแต่ว่าผ่านไปก่อน
เกือบจะแต่ยังไม่คว่ำ
โอ้
นะแล้วเราก็ไม่ต้องดูเขาเรียกว่ามันดูหลายๆอย่างเป็นปัจจัยแล้วรวมๆกันแล้วพี่น้องก็คิดภาพตาม นะเห็นไหม หัวน็อตตรงนี้ยังโอเคอยู่ นะมาดูถุงลมนิรภัย นะพอมีการจิ้มหน้ามาแล้วมีการซ้นข้างหน้ามาแล้ว ระบบไฟเครื่องโชว์ นะ ถุงลมโชว์ไหม
ถุงลมไม่โชว์
เอ้าตอนนั้นมันทำไมมันโชว์วะรูปเครื่องโชว์ นะ
ไฟเครื่องซ่อมบำรุง ให้ไปถ่ายน้ำมันเครื่อง
นะเมื่อกี้นี้ตอนขับมาไฟถุงลมโชว์นะเพิ่งล้างมาแต่ตอนนี้คือไม่โชว์แล้วเพราะว่ากลัวช่าง
กลัวช่างกลัวได้กลับไปหาช่างใหม่
นะเดี๋ยวต้องเช็คให้อีกทีนึงนะระบบอาจจะทำงานนั่นแหละแต่ว่าบางทีถุงลมมันไม่ได้ชนหนักถุงลมมันเลยไม่ได้แตกเพราะมันจิ้มมานิดเดียว นะไปสอยดากเข้ามาหน่อยนึงนะ นี่แหละครับพี่น้องเบิ้งรถเบิ้งล่าต้องมือดีนะรถคันนี้พอดูแบบเนี้ยเรารู้เลยว่ารถมีการชนหน้ามาแต่ว่าชนมาไม่แรงมีแค่ชนคานหน้ามานิดเดียวแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเครื่องรถไม่ได้ถึงตัวเครื่องไม่ได้ถึงตัวถังไม่ได้ถึงคัสซีไม่ได้ถึงกับพลิกคว่ำอย่างนี้พี่น้องก็สบายใจได้แต่ถ้าไม่สบายใจก็
ไม่ต้องซื้อ
ไม่ต้องซื้อ <laughs> เมียนบ่
แม่นครับ
นะเมียนด้วยเห็นบ่อันนี้ยังเดิม อันนี้เดิมสติกเกอร์อยู่ครบ
คืออะไรครับสติกเกอร์นี้
สติกเกอร์
อธิบายให้ฟังหน่อย
มันจะอยู่ทั้งข้างประตูทั้งฝาโปรงแต่ฝาโปรงมันไม่มีแล้วเพราะว่ามันลอกออกไป
ครับ ไม่แต่อยากรู้ว่าสติกเกอร์นี้เขาบอกไว้เพื่ออะไร
ห้ามเอามือแหย่เข้าไปเดี๋ยวมันจะปิดประตูมันจะหนีบมือ <laughs> เอาดูรอบคันครับตัวนี้เป็น Toyota Hilux Revo 2.4 J E ก็จะ E E E
เจพัทครับ
J พัดป่ะนะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนจับค่างวด 5,000 แล้วมาดูฝั่งนี้ว่าไอ้เสมแล้วฝั่งนั้นไม่คว่ำมันอาจจะมาตะคว่ำแล้วตะแคงฝั่งนี้ก็ได้นะพี่
ใช่
มันต้องดูให้หมดครับ
ดูให้หมด
ไป ประตูฝั่งนี้เดิม สติ๊กเกอร์อยู่
ห้ามเอามือแย่อย่างนี้อ๋อ
เม็ดอาร์คอยู่ครบโอ้โหสวยงาม หลังคาไม่หัก ไม่คว่ำมาแน่นอน
ครับ
รับประกันซึ่งรถคันนี้ มีการชนด้านหน้ามาจริงแต่ว่าชนไม่หนักถุงลมไม่แตกแล้วก็มีการแค่แปะหน้ามาทำสีกันชนหน้าทำสีคานหน้าใหม่พ่นฝากระโปรงใหม่แต่ว่าเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่รถคันนี้ถูกต้องตามกฎหมายสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะเพราะว่าแผ่นเพจเขาอยู่ตรงนี้ แผ่นเพจโตโยต้าอยู่ตรงนี้ รถทุกคันนี่คือหัวใจหลักของรถโตโยต้าคือแผ่นเพจแต่ถ้าไม่มีแผ่นเพจปุ๊บธนาคารเขาไม่รับจัดกลายเป็นรถ
ผี
ผีหลอกทันที ไม่สามารถซื้อขายได้ซื้อขายได้ก็ต้องราคาถูกพี่น้องซื้อรถซื้อราดูแผ่นเพจให้ดีถ้าไม่มีแผ่นเพจอย่าซื้อ นะอ้าว ฟรีดาวน์คันนี้ออกรถ0 บาทปีแรกผ่อน 5,000 ปีที่2งวด 8,000 บาทตลอดสัญญา ออกรถ0 บาทบัตรประชาชนใบเดียว ผู้ใดจะจอง ติดต่อมา <laughs> ไอ้เสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นแก้ว